พุงยุบน้ำหนักลดด้วย 6 เคล็ดลับลดความอ้วน สวัสดีครับผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ครับ วันนี้คุณดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหรือยัง ไม่มีใครสามารถดูแลสุขภาพคุณได้ดีนอกจากตัวคุณครับ ผู้หญิงผู้ชายครับเริ่มมีอายุที่เพิ่มขึ้นระบบการทำงานภายร่างกายครับก็จะเริ่มมีประสิทธิภาพที่ลดลงครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเผาผลาญในร่างกายของเราครับ วันนี้ครับผมจึงรวบรวมเอา 6 เคล็ดลับครับช่วยเพิ่มการเผาผลาญให้ร่างกายของเราเมื่อเริ่มมีอายุเข้าสู่ 40 มาบอกกับเพื่อนๆทุกคนครับ 1 ครับผมกินอาหารให้ตรงเวลาทุกวันครับ การกินอาหารในแต่ละมื้อในทุกๆวันให้ตรงเวลาครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเรารับรู้ได้ว่าเราจะได้รับพลังงานในช่วงใดบ้าง อีกทั้งครับวิธีนี้ครับยังช่วยเป็นการช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายได้รับพลังงานจากการสะสมแคลอรี่ครับ พร้อมทั้งยังช่วยลดการเพิ่มไขมันสะสมภายในร่างกายได้อีกด้วยครับผม 2 ครับ ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายครับ มีส่วนครับช่วยเพิ่มการเผาผลาญให้ร่างกายของเราในช่วงวัย 40 ได้ดีเช่นกันครับ ในทางตรงกันข้ามครับ หากร่างกายได้รับปริมาณน้ำที่ไม่เพียงพอครับ จะทำให้จำนวนแคลอรี่ครับที่ถูกเผาผลาญลดลงนะครับเพื่อนๆทุกคน ดังนั้นครับจึงจำเป็นที่ทุกคนโดยเฉพาะวัย 40 ควรให้ความสำคัญกับการรักษาปริมาณน้ำให้อยู่ในร่างกายได้ตลอดวันครับ และก็ควรงดน้ำหวานน้ำอัดลมชากาแฟที่มีส่วนผสมของน้ำตาลงดได้จะดีที่สุดเลยครับผม 3 ครับ ออกกำลังกายให้เป็นประจำครับ เมื่ออายุเริ่มเข้าสู่เลข 40 ทุกคนจะต้องให้ความสำคัญครับกับการออกกำลังกายเป็นประจำครับ เพราะว่าการออกกำลังกายเป็นประจำและมีวินัยในเรื่องนี้ครับ จะเป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับ โดยจะส่งผลดีต่อการรักษามวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงได้เป็นอย่างดีครับ อย่าเอาแต่นั่งและนอนนะครับ 4. พักผ่อนให้เพียงพอและหลับให้สนิทครับ ช่วยให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญที่ดี โดยเฉพาะการนอนหลับต่อเนื่องในช่วงกลางคืนครับ จะช่วยควบคุมฮอร์โมนและความหิวความอิ่มได้ดีครับ ในขณะที่เราอดหลับอดนอนกลับทำให้ร่างกายครับมีความต้องการน้ำตาลแป้งและไขมันครับ ยิ่งถ้าอดนอนเป็นประจำครับ ก็ยิ่งทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญแคลอรี่ได้น้อยลงนะครับ เพื่อนๆทุกคน 5 ครับ ห้ามอดอาหารครับ การอดอาหารไม่ได้ทำให้การลดน้ำหนักนะครับ มีประสิทธิภาพครับ แถมยังทำให้ระบบการเผาผลาญของเราไม่ดีตามมาอีกด้วยครับ ดังนั้นครับ จึงควรนะครับให้ความสำคัญในการลดแคลอรี่ เพราะเมื่อใดครับที่ร่างกายมีปริมาณแคลอรี่ที่มากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ระบบการเผาผลาญทำงานได้ช้าลงครับ เน้นอาหารเช้า รวมถึงอาหารกลางวันครับส่วนอาหารเย็นปริมาณเราก็ควรลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม 6 ครับเคี้ยวอาหารให้ช้าๆครับมีส่วนทำให้ระบบ การย่อยและระบบการเผาผลาญทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในช่วงลดน้ำหนักและแนะนำครับให้เคี้ยวอาหารช้าๆเพื่อที่จะได้ลดปริมาณการกินอาหารให้น้อยลงครับในขณะที่การกินอาหารอย่างเร่งรีบหรือเคี้ยวไม่ละเอียดครับทำให้ปริมาณการกินอาหารเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ลองเอา 6 เคล็ดลับนี้ครับไปทำกันดูครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผม ก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน